เคยมีคน ลงข้อความหรือว่าส่งข้อความมาในเชิงลบหรือว่าบูลลี่ไหม
อุ้ยพี่บูลลี่ทุกวันค่ะทุกวันมี
ทุกวันเหรอฮะ
death threats มี
death threat ก็คือขู่ที่จะฆ่า
ขู่ฆ่าอย่างเงี้ยค่ะ message ขู่ฆ่า
เฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอขู่ฆ่าด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณไหนเขื่อน
อารมณ์แบบอยากส่งตั๋วเครื่องบินให้ you มาประเทศ I จังเลยแต่แบบเชือดคอ you อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอย่างเงี้ยหลายคนก็อาจจะมองว่าครั้งเดียวหรือเปล่าหรือใน DM หรือเปล่าคือเขื่อนเนี่ยเป็น activist เต็มตัวมากเลยการที่เขื่อนเลือกที่จะไม่ค่อยลบคอมเมนต์ครับผมเพราะเป็นคอมเมนต์ให้เป็น showcase ให้คนเห็นว่า there is still hate going on และพี่วูดดี้เชื่อไหมว่าหลาย ๆ ครั้งที่มี hate speech มาหรือว่า message ที่เป็นค่อนข้างขู่ฆ่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใจเย็นๆคุยกับเขาอะครับมีหลายครั้งนะที่เขาเข้าใจมากขึ้นและเขาขอโทษก็มีครับ
เขื่อนครับมันมีคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียที่พี่อ่านแล้วพี่ตกใจนะ <laughs> พี่อยากอ่านให้คุณฟังได้ไหม
ได้ค่ะ
และพี่มั่นใจว่าคุณมีปัญญาใช้คำนี้ในการที่จะตอบหรือที่จะคอมเมนต์ให้กับทุกคนที่ดูอยู่ในขณะนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับคอมเมนต์แรกครับเลือกสักอย่างไหม จะแต่งเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ดูแล้วงง
ครับเขื่อนก็จะตอบว่าสวัสดีค่ะนี่พี่เขื่อนนะคะพี่เขื่อนเลือกแล้วก็วันนี้พี่เขื่อนอยากแต่งแบบนี้เพราะว่าจริงๆพี่เขื่อนเชื่อในเรื่องคอนเซปต์ my body my choice ครับผมว่าพี่เขื่อนมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าอยากทำอะไรกับใส่อะไรบนร่างกายตัวเองในวันนี้ที่คอมเมนต์นี้บอกให้พี่เขื่อนเลือกสักอย่างอ่ะพี่เขื่อนอยากจะบอกว่าพี่เขื่อนเลือกแล้วครับผม
อีกข้อความหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะ
เป็นแบบนี้ พ่อแม่รับได้หรือ สงสารเขาจังมีลูก แบบนี้
อันนั้นเป็นคำถามที่โดนน่าจะบ่อยที่สุดด้วยเขื่อนว่าแบบ
โดนบ่อยมาก
น่าจะโดนบ่อยที่สุดครับผม
ครับ
เขื่อนต้องบอกเลย
เดี๋ยว พี่ว่าคำถามนี้มันโดนมากพี่อ่านแล้วพี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ แรงพอสมควร พี่ว่าคุณไม่ต้องตอบแบบวันนี้ พี่ว่าน่าจะมีคนที่เขาตอบได้ดีกว่านี้ขอต้อนรับคุณแม่เขื่อนครับ
มาได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะพี่วูดดี้
สวัสดีครับคุณแม่
เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นวันแรกนะที่จับโป๊ะไม่ได้นะว่าจะทำอะไร
คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าคุณแม่
ไม่รู้พี่วูดดี้
มาร่วมรายการเรา เมื่อกี้แม่ได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินอยู่ค่ะ
นะครับวู้ดดี้ขอทวนคอมเมนต์อีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือคอมเมนต์จริงเลยนะครับเขื่อน
ครับ
เป็นแบบนี้พ่อแม่รับได้เหรอสงสารเขาจัง มีลูกเป็นแบบนี้นะฮะคุณแม่ตั้มจะบอกเขาว่า
คือรับได้ค่ะเพราะว่ารับได้มาตั้งแต่ต้นแล้วแล้วก็ไม่เคยคิดอะไรเพราะว่าเวลามองลูกเนี่ยเขามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นเขามีความสุขในสิ่งที่เขาเลือกเราเป็นแม่เราเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขค่ะและเขื่อนไม่แค่นั้นนะเวลาเขื่อนมีความสุขในสิ่งที่เขื่อนเป็นน่ะเขื่อนก็จะเผื่อแผ่ความสุขอ่ะไปให้กับคนอื่นอยู่เสมอๆค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาของคุณแม่เลยค่ะ
ฟังแล้วเป็นยังไง
Conversation ที่แบบค่อนข้าง touch กับแบบกระโดดลงไปเลยอย่างเงี้ยเขื่อนคุยกับคุณแม่ค่อนข้างบ่อยครับผมเขื่อนเรียนรู้ที่จะเปิดบาดแผลคุยเรื่อง trauma คุณแม่ ในพื้นที่ปลอดภัยที่บ้านค่อนข้างบ่อย ในวันนี้ที่ได้รู้ว่าในรายการ Woody Show อย่างเงี้ยครับได้มีพื้นที่ปลอดภัยที่คุณแม่ได้ออกมาพูดอย่างนี้ได้มาเซอร์ไพรส์ในวันเกิดรู้สึก overwhelm มากแต่เป็น overwhelm ที่ดีและรู้สึกว่าพลังงานบวกมันเยอะมากเลยค่ะพี่ Woody I feel love I feel cared for I feel safe
แม่อยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ที่เห็นว่าลูกของเขาเนี่ยเป็นลูกพิเศษที่แตกต่างจากคนอื่น
คือจริงๆคุณแม่ผ่านคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะที่ยิงคำถามตรงมาที่คุณแม่บ่อยๆมากเลยเขื่อนก็จะทราบดีแต่เราก็จะพูดถึงแต่ประสบการณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็จะบอกว่าเมื่อลูกโตขึ้นชีวิตเป็นของเขาไม่ใช่ของเราเราเป็นแค่ผู้ติดตามเท่านั้นเมื่อเขาเลือกแล้วแล้วเขาเดินเส้นทางที่เขามีความสุขเราก็จงยินดีในสิ่งที่เขาเป็นแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยค่ะ
ครับ แม่ เขื่อนเคยแอบขโมยชุดแม่มาใส่หรือเปล่า
ชุดนอนชุดนอน
ประจำอยู่แล้ว
<laughs> ไซส์ได้ไหมหรือยังไง
ได้ค่ะอย่างหลายๆอย่างเช่นต้มหูหรือไข่มุกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบ่งเราแบ่งกันใส่
แบ่งกันใส่
น่ารักไหมครับลูกแม่
เขามีอะไรให้ติดตามทุกวันนะฮะวันนี้เขาจะทำอะไรพรุ่งนี้เขาจะทำอะไรมะรืนนี้เขาจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตื่นเต้นสนุกดี
พูดได้ไหมว่าแฟนคลับตัวยงของคุณก็คือแม่คุณ
ใช่ค่ะ
ใช่
My mom is my biggest fan club ใช่
ว้าวดีจังเลยคุณแม่เป็นแฟนคลับตัวยงของตัวคุณเองนะครับ
ครับ
ก็ดีใจวันนี้เนาะที่เขื่อนได้มีโอกาสมาเปิดใจพูดคุยเพราะว่าเอาจริงๆเราไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันแบบนี้
ใช่ค่ะ
ในสื่อหลักแบบนี้เลย
ไม่ค่อยเลยครับ
พี่รู้ว่าการมาออกรายการอย่างนี้เนี่ยคุณรู้ว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่ดูอยู่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆมีอะไรจะบอกกับพี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่วันนี้ที่ต้องการแรงบันดาลใจจากเรื่องนี้ครับ
ครับ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ครับ เขื่อนอยากส่งข้อความให้ถึงทุกๆคนที่ กำลัง struggle หรือโดนหลายๆคนโดนสังคมโดนเพื่อนๆกดดันให้ come out อยู่นะคะเขื่อนอยากส่ง message เลยว่าการ come out เนี่ยเราไม่ต้องรู้สึกว่าใครบังคับเราได้หรือว่ามีอะไรถูกต้องนะคะการ come out เนี่ยคืออยากให้พี่ๆน้องๆหรือทุกคนที่กำลังหาเวลา come out อยู่เนี่ยให้รู้สึกปลอดภัยที่สุดและรู้สึก safe ที่สุดแล้วค่อย come out ค่ะอย่าปล่อยให้ใครมากดดันเราบังคับเราหรือบีบบังคับเราได้ครับให้เรารู้สึกปลอดภัยที่สุดเราพร้อมที่สุดเราค่อย come out ครับ
พี่น้องชาวไทยครับเราต้องขอบคุณคุณแม่เขื่อนมากๆที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ